หลอด เนาะ คนตาย จบเป็นอีก เอาเลย
นางเนาะ
จ้า
โอ้เนาะสะออนจ้ะพี่น้อง อันนี้ สีซุปเนาะนางเนาะ นี่เอาบ่ค่อยหลาย แบบนี้น้ำไม้ ตัวน่ะ หน่อบักใหญ่พุ่นนะ หน่อบักใหญ่สะออนเนาะ
จ้า
เสียงดังฟังชัดพุ่นนะป๊าดน้อง หน่อบักใหญ่
อืม
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสุขสุขคนจ้าที่ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศจ้า สวัสดี วันสงกรานต์เด้อจ้าพี่น้องเนาะน้องเชี่ยวเนาะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีปีใหม่จ้าของปีใหม่ไทยเพิ่นเนาะนางเนาะ
จ้า
พี่น้องไปเล่นน้ำทางใดกะ ไป ให้เบิ่งปลอดภัยที่สุดเด้อจ้าพี่น้องจังสิไปแต่ปีนี้สาวรุ่งน่าจะบ่ไปจ้ะ ทางไอ เอานางเนาะนางเนาะ
จ้า
ไปฮักแหนงหน่อไม้กันเลยจ้าพี่น้องจ้า บันแหนงหน่อไม้ ตัวน่ะ งามๆจ้ะ สูงพวกฮักสูงพวก เห็นไหมล่ะ
เห็นจ้า
งามๆ ฮักยากเลยเห็นบอกต้มแล้วเอาเองเห็นมาน้อง
เห็นจ้า
อือหือ แหนงอ้วกขนาดเลย งามจ้ะ อวบขนาดไหน งามเนาะ
จ้า
อืมอวบขนาดเลย อืมงามอ่ะ อืมงามค่ะขนาดนั้นเป็นแหนงอวบเนาะ
จ้า
ไป โอ้งามขนาด นี่แล้ว เห็นไหมลูก อืมงามขนาด เห็นไหมลูก
เห็นจ้ะ
ปลูกตาคุกมัน ตั้งแหนงแล้วหน่อหนอนางเนาะโอ้ได้หลายได้หลายไปยังมีอีกต้นจ้าพี่น้องไปเบิ่งอีกต้นเนาะน้องเชี่ยวเนาะ
จ้า จ้า
ไป แหนงเอาค่อยหลายเห็นหน่อออก เห็นมาน้องนี่
เห็นจ้า
เสียงดังฟังชัดดูนะป๊าดน้อง หน่อว่าไง
อืม
อ่ะขอ ไป เห็นไหมลูก ไป กระเด็นกระดอน อุ้ยหน่อปักไงคนนะ บอกว่าไงโซนเนาะ
จ้า
มกมก เอาเอา ปุ๊บปุ๊บ ไปอวบขนาดเลยไปปุ๊บ อวบขนาดเลย หลายขนาดเลย กูนะ หลายคักแล้วนางเนาะ
จ้า
โอ้หน่อสะออนจ้ะพี่น้อง อันนี้ สีซุปเนาะนางเนาะ อันนี้เด้แกงแห้งหลายๆโอ้ยหมานขนาดเลย ว่าหมานก็ได้แหละ สะออน ไปไปปอกน้องเชี่ยว
จ้า
งามๆขวบขนาดเลย
จ้า
โอ้ย หลายขนาดเลย มกน้องนางเนาะไป
จ้า
ทางไหนมาเนาะ โอ้หลายขนาดเลยมัน หน่อเสียไปหม้อแต่พี่น้องมาสั้นกาเสียไปดอง บัดยามอยากเกงใส่นั่นใส่นี่เนาะ ดองหน่อไม้ก็แซ่บคือกันเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้บ่ไหนก็ได้ แหนงไม่ค่อยหลายมาเนี่ย อย่างแหนงไม่ค่อยออกนั่นแหละ ออกกะ น่าจะได้มั่งสักถาดแมว เดี๋ยวสิเป็นหน่อเน้นหน่อหลาย เพราะฝนตกใส่เลยจ้ะพี่น้องจ้ะยามใดเนาะจะได้ไปเก็บเห็ดอยู่ของท่อมบัดนี้ ถ้าออกพี่น้องจ้ะน่าจะออกทั้งเห็ดเพาะ ทั้งเห็ดละโงกทั้งเห็ดเผิ่งแดง ยามหนาเพิ่นออกอู้เป็นตาสะออนนะจ้ะพี่น้อง แต่ต้องไปถูกช่วงนะจ้ะถ้าบ่ถูกช่วงก็ บ่ทันเพิ่นคือกัน คนคนอื่นเพิ่นก็จอดคือกันนะจ้ะพี่น้อง แต่เห็นเห็ดเพาะทางอื่นอ่ะเพิ่นออกเลยนะ แถวๆภาคใต้นี่แหละ อาจจะสิ เป็นตาได้ไปหาอยู่บ่เลยนะใดต้องเบิ่งกันนะจ้ะพี่น้อง ย่านบ่ทันนี่ละ เปิดงานนี่ก่อน เพราะว่าหลังสงกรานต์ก็เปิดงานแล้วก็โอ้ ตามช่วงนี้ก็พอได้อยู่ได้จ้ะ ช่วงเปิดงานเนาะ หลังสงกรานต์ไปนิดๆ ฝนมาอีกแล้วช่วงนี้ฝนตกรัวๆเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ตกหันอาจจะบ่ค่อยทั่วปานใด บางพื้นที่บางพื้นที่ก็ตกหลาย บางพื้นที่ก็ตกน้อย ช่วงนี้ฝนตก เริ่มแล้วจ้ะพี่น้องจะได้เก็บเห็ดอีกแล้ว น่าจะบนเขายังมีได้ออกก่อน ไปเดี๋ยวค่อยให้พี่น้องเบิ่งน้องเที่ยว ถาดที่สองจ้ะ
นี่มันมีงูกระถางอยู่นะ
ถาดแรกมีแต่แหนงเนาะแหนงอวบพร้อม
น้องเอายามาหนึ่ง
งามขนาดเลยแหนงหน่อไม้ก็ได้ ออกน้อยแต่อวบขนาดเลยแต่ว่า
อย่านะ อย่านะ อย่านะ
หน่อยังทันนะแล้วเนาะเนาะยังทันปอกแล้วเนาะ
ยาปั๊บ
มันซ้อนขนาดคนนะ
ยาเนี่ย
อืม ดูไหมดูไหม
หาไล่เนี่ยตาม เอาชื่อก๋วยเตี๋ยวไปเลยได้หลายขึ้น
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่ ขอบคุณค่ะ
ตาเหรอ
เด็กน้อย เด็กน้อย คนตาม จมเป็นอีก เอาเอง มันได้แนวไปอุ้ยมัน เห็นบอลลูกเทนแล้วว่ามันได้แนวไปอุ้ยมัน
ไหนว่านุ้ยว่าอยู่ตรงไหน
นี่มันบกอย่าง บกต้นมันเพราะอีนี้มันทำได้ ข้างหลังก็
ฮะ เรียกดังๆไม่ได้ยิน แช่เลยลูกแช่เลยแช่ไว้เลยแช่ใส่น้ำไว้ เออเดี๋ยวใส่น้ำไว้เดี๋ยวเราไปนึ่ง ไม่ได้ รู้นี่มันจับน้ำลงนี่
ติดเต้นไปแล้วห้องน้ำปลาลุง อุ้ยแหละ ออกกินแล้ว คนบอกว่าน้ำมันเข้า
แล้วเราได้จ้าพี่น้องเต็มสองถาดจ้า มีทางไหนก็หน่อเนาะจ้าเนาะงามขนาดเลยนะ อืมสาวอะไร จ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ให้บ่าวต้อมกับสาวรุ่งเลยนะจ้าขอบคุณหลายจ้า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศจ้า แหน่งตะแกรงอยู่บ่จ้าพี่น้องรอบนี้แหน่งบวบคักขนาดเลยพี่นะ ดูนะแหน่งทั้งหนอเด้อจ้าพี่น้องไปแล้วจ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง